การตื่นขึ้นนั้นแตกต่างกันสำหรับทุกคน สวัสดีฉันมิรา จากพลีเอเดียน สภาสูง ซึ่งกำลังทำงานเต็มเวลาในสภาโลก วันนี้ฉันทักทายคุณด้วยความรักสุดหัวใจ และประหลาดใจกับงานอันยอดเยี่ยมที่คุณกำลังทำ ใช่วุ่นวายไปหมด อะไรที่คุณชอบเรียกว่า หัวโหกก้นขวิด มาก กำลังถูกโค่นล้มและสลายไปต่อหน้าคุณ บรรดาผู้ที่ต้องการเห็นจึงจะเชื่อ มักจะเกาหัวเล็กน้อย เพราะพวกเขาเริ่มเห็นผสานเข้ากับมัน และจากนั้นจึงเชื่อ เพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างถูกซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางบนแผ่นดินโลกของคุณ ต้องขอบคุณแสงสว่างสำหรับคุณ ลูกเรือภาคพื้นดินผู้ส่องสว่าง กาแล็กซี่ โลก และดวงอาทิตย์ ทุกสิ่งเปิดเผย คุณกำลังเริ่มมองเห็นความเป็นจริงต่างๆ จากจุดที่เห็นได้ของกาแล็กซี่ เมื่อคุณแยกแยะสิ่งที่คุณรู้เกี่ยวกับคนอื่น และวิธีที่พวกเขาใช้ชีวิต พวกเขาอาจรู้สึกแปลกแยกสำหรับคุณ จิตสำนึกของคุณอาจอยู่เหนือจิตสำนึกของผู้อื่นรอบตัว ในตอนแรกนี้อาจเป็นเรื่องที่น่าตกใจ เพราะน้อยคนนักที่จะรู้ว่าคุณจะอยู่ในความเป็นจริงที่แตกต่างกัน ในขณะที่อยู่บนโลก คุณอยู่ในการตื่นรู้ที่ยิ่งใหญ่อย่างเต็มที่ การตื่นขึ้นนี้แตกต่างกันไปสำหรับทุกคน บางคนเริ่มเห็นว่าวิถีชีวิตของพวกเขาไม่ได้ผลอีกต่อไป เป็นที่จับตามองของทุกคน เรื่องราวของคุณกำลังถูกเปิดเผยต่อทุกคน โดยเฉพาะกับตัวคุณเอง คุณจึงเห็นได้ว่ากระบวนการตื่นขึ้นสู่สวรรค์เป็นการค้นพบตัวเองอย่างหนึ่ง โลกภายนอกสะท้อนกลับโลกภายใน เกิดอะไรขึ้นในตัวคุณ ในช่วงเวลาแห่งความยุ่งเหยิงเหล่านี้ สิ่งสำคัญคือการยืนหยัดและหายใจเข้า มองไปรอบๆตัวคุณ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับท้องฟ้า เผชิญกับแสงแดดในแต่ละวัน ทุกครั้งที่ทำได้ มองหาความงาม และสัมผัสพลังในธรรมชาติ มองดูตัวเองที่ก้าวขึ้นสูง และเห็นแสงสว่าง และความงามภายใน สัมผัสความปิติยินดีในหัวใจของคุณ ขณะที่มันกำลังเปิดกว้าง และกลายเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งที่มา นี่คือที่มาของความสุขที่แท้จริง หมายความว่าคุณไม่ได้อยู่ในความกลัวอีกต่อไป คุณจะได้ปลดพันธนาการจากโลกแห่งวัตถุเก่า ต่ำ และดูเถิดวันหนึ่ง คุณจะได้สัมผัสกับตัวตนใหม่ของคุณ เต็มไปด้วยแสงสว่าง และใช้ชีวิตในความเป็นจริงใหม่ทั้งหมด คุณจะเริ่มเข้ากับโลกใหม่ กาแล็กซี่ และสิ่งที่เกี่ยวข้อง ความถี่ของคุณจะเป็นแหล่งการสื่อสารใหม่ ที่จะดึงดูดผู้อื่นที่มีจิตสำนึกเดียวกัน สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นแล้วบนโลกใบนี้ พวกเราในสภาโลก ขอแสดงความยินดีกับคุณสำหรับการก้าวขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ เราเห็นคุณและโลกรุ่งเรือง อบอวลไปด้วยความรัก เหมือนอย่างที่คุณเป็นในชาติกำเนิดเดิม นี่เป็นเรื่องจริงสำหรับโลก เธอรู้สึกดีกับขั้นตอนขึ้นสู่สวรรค์ และพร้อมที่จะกลายเป็นตัวตน ในมิติที่สูงขึ้นอย่างเต็มที่ คุณกำลังทำสิ่งนี้ควบคู่กับเธอ มันน่าทึ่งมาก เป็นอีกครั้งที่โลกได้รับแสงที่เจิดจ้า ในขณะที่พลังแห่งความมืดกำลังสลายและถูกกำจัดออกไป แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะอาละวาดในขณะที่โลกวัตถุเก่าสลายไป แต่ก็ยังมีความรักอยู่ในอากาศ ความรักและแสงสว่างที่เร่งรีบนี้ เป็นเบาะรองนั่งสำหรับคุณ ในขณะที่การเปลี่ยนแปลงยังคงเติบโต พึ่งพาพลังงานขาวเหล่านี้ และพักผ่อนในความรักที่มาจากพระผู้สร้าง เราเข้าใจแล้ว พนักงานภาคพื้นดิน พวกเรารวมเป็นหนึ่ง ฉันมิราส่งความรักและแสงสว่างอันยิ่งใหญ่มาให้คุณ สร้างสันติภาพของคุณเองบนโลก คุณคุณที่รัก คุณสบายใจกับตัวเองหรือยัง คุณสามารถสร้างที่หลบภัยสำหรับตัวคุณเองในใจของคุณ ที่แผ่กระจายออกไปที่บ้านของคุณ คู่ของคุณ ครอบครัว เพื่อน ชุมชนที่กว้างขึ้น วลีที่ว่า บ้านคือที่ที่หัวใจอยู่ สะท้อนถึงธรรมชาติที่แท้จริงของความสงบภายใน เพราะเมื่อบุคคลมีความสุขอย่างแท้จริงในตนเอง เขาก็จะมีความสุขที่จะอยู่ที่ไหนก็ได้ เป็นความจริงสูงสุดที่ว่าสันติภาพบนโลกไม่ได้ขึ้นอยู่กับบริษัท รัฐบาล องค์กร ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกลุ่มจิตวิญญาณ หรือศาสนาด้วยซ้ำ มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเท่านั้นที่ยอมรับตัวเอง และตกลงกับสิ่งที่พวกเขาเป็น และชีวิตที่เป็นอยู่ การเข้าถึงสภาวะของความสงบภายในนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร นอกจากตัวบุคคลเอง เพราะจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เว้นแต่ทุกคนจะรับผิดชอบต่อวิธีคิด การกระทำ พฤติกรรม และการสร้างสรรค์ของตนเอง ตอนนี้มีโอกาสที่โลกมิติที่สามพังทลายลงมาทับตัวเอง เพื่อสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือพื้นที่แห่งสวรรค์ของคุณเอง ฉันหมายถึง ทั้งสถานที่ทางกายภาพ เช่นที่คุณอาศัยอยู่ แต่ยังรวมถึงภายในตัวคุณ มันต้องเกิดขึ้นในขณะที่โลกภายนอกกำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในจิตสำนึก และผลกระทบต่อผู้ที่ทำสัญญาไม่สำเร็จนั้นอาจเลวร้าย สัญญาวิญญาณแห่งการเรียนรู้กำลังจะสิ้นสุดลงสำหรับผู้สูงวัยส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ เว้นแต่พวกเขาจะเลือกเส้นทางที่ผิดไปจากแผนเดิม เมื่อกลับชาติมาเกิด เมื่อคนคนหนึ่งตระหนักและยอมรับความจริงของตนเอง เส้นทางที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาจะกว้างขึ้นและเปิดโอกาสมากมายให้เป็นไปได้ ผู้ที่ยังคงปิดบังด้วยม่านลวงตาจะเสี่ยงต่อการหลงทางในความจริงที่บิดเบี้ยว ซึ่งเป็นผลมาจากความคิดในมิติที่สามและสี่ที่ฝังอยู่ในอัตตา ความเจ็บปวดทางร่างกาย ความเจ็บป่วย และการแยกตัวออกจากแหล่งที่มาของการสร้างสรรค์ มีความเป็นจริง อารมณ์ และละนาบความเชื่อที่จำกัด ที่แตกต่างกันเป็นล้านล้าน อย่างที่มนุษยชาติโดยรวมทำโครงการทุกๆวินาทีของทุกๆวัน ผลที่ตามมาคือ ซุปของพลังบวกและลบในจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์ ที่กระทบผู้คนเป็นระลอกในช่วงเวลาสูง หมายความว่าพฤติกรรมของมนุษย์อาจไม่น่าเชื่อถือมากขึ้น คาดเดาไม่ได้ และควบคุมไม่ได้ หากบุคคลนั้นขาดการเชื่อมต่อจากตัวตนที่สูงกว่า และด้วยเหตุนี้จากแหล่งที่มา ผู้ที่ตื่นขึ้นแล้ว และทำงานเพื่อรักษาจิตสำนึกของตน ให้อยู่เหนือจิตสำนึกที่หนาแน่นกว่าของมวลหมู่ชน พร้อมที่จะรักษาตนเองให้ชัดเจน และดึงตนเองออกจากพลังงานที่คล้ายน้ำเชื่อม หากพวกเขาลดการป้องกันลง ดังนั้นสันติภาพบนโลกท่ามกลางผู้คนทั่วโลก จึงไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริง และไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเป็นมูลค่าที่ตราตรึง อย่างไรก็ตาม พลังงานที่ครั้งหนึ่งเคยควบคุมมนุษยชาติโดยรวมนั้นไม่เหมือนเดิม และแมทริกซ์ของการโกหกและการหลอกลวงที่ถักทอขึ้นในความเป็นจริงของมวลชนกำลังพังทลาย นี่เป็นเพราะแสงสว่างของผู้สร้างส่องผ่านหัวใจของผู้คนจำนวนมากที่สอดคล้องกับพิมพ์เขียวอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา และกลับมารวมกันอีกครั้งด้วยบทเพลงแห่งจิตวิญญาณของพวกเขา โลกอย่างที่เราทราบกันดีไม่มีอีกแล้ว และไม่สามารถคงไว้ซึ่งพลังงานสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นจากพื้นโลก ขณะที่เธอได้รวมลำแสงสีทองแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ไว้ในแกนผลึกของเธอ เมื่อพระแม่ธรณีสั่นสะเทือนด้วยความถี่ที่สูงกว่ามาก หากคุณประสบกับการเปลี่ยนแปลงในความเป็นจริง คุณจะสังเกตเห็นได้ชัดในแบบที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ใช่ สภาพแวดล้อมของคุณยังคงเหมือนเดิม คนในครอบครัว เพื่อน ถนน ชุมชน ล้วนมีรูปลักษณ์ที่เหมือนกันหมด ความแตกต่างคือ สิ่งที่สำคัญสำหรับคุณจะเปลี่ยนไป ลำดับความสำคัญของคุณ สิ่งที่คุณเห็นว่าสำคัญ และวิธีดำเนินชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณกิน ดู อ่าน และเชื่อว่าทั้งหมดจะสอดคล้องกับคุณค่า และคุณลักษณะของกฎทางจิตวิญญาณ ซึ่งสนับสนุน โดยความเป็นหนึ่งเดียว และความรักที่ไร้เงื่อนไข จะมีวิธีของมนุษย์มากมาย ที่กลายเป็นคนรับไม่ได้มากขึ้น และเข้าใจน้อยลง คุณจะกลายเป็นที่หลบภัยของผู้อื่น เมื่อคุณฝึกฝนการไม่ตัดสิน ความอดทน และสันติวิธี ในการจัดการสถานการณ์ หรือพฤติกรรมที่ยาก หรือท้าทายของผู้อื่น อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ ความสงบ ความสำนึกคุณ และความสุขที่คุณรู้สึกได้สำหรับชีวิตที่คุณเป็นอยู่ และความรัก มิตรภาพ และโอกาสมากมายสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณ การเงิน และส่วนบุคคล ที่ดูเหมือนจะเข้ามาหาคุณเรื่อยๆ คุณกำลังสร้าง หรือสร้างสันติภาพของคุณเองบนโลก ซึ่งขณะนี้กำลังแผ่กระจายออกไปยังโลก และคนรอบข้าง ในแบบที่คุณคาดไม่ถึง เราไม่สามารถขอบคุณได้มากพอ เราคือเจ้าแห่งแสง